ลอด
อารมณ์ดวงดี
มันเครียดมันไง
มา เป็นโชคร้าย
เคยเลี้ยง
ชะตาหลอกลวง
หมาไทย
เราเป็นคนดิ้นรน
ตัวหนึ่ง <coughs> เอ้ยไม่ใช่เคยเจอหล
ไป ใจไม่ใช่ได้
งมา ชื่อโชคดี หายตอนนั้นหาย
อันไหนดีหยิบมาดิ
แบบขอมือได้ไม่ได้มือด้วย
เพราะพี่เคยเลี้ยงปอม
อะไรเนี่ย
ชื่อข้าวผัดปู ของพี่สาว ที่บอกว่ากินอึตัวเองอะ
อือหือ
ตอนหลังก็ ให้คนอื่นไป
สวยเนาะ
เพราะว่าเลี้ยงปอมพร้อมกับเลี้ยงพุดเดิ้ล
จ้ะ
พร้อมกันแล้วยังมีตุ๊บตับอยู่ในบ้านด้วยคิดดูดิ
เอ้ย
คือปอมกับพุดเดิ้ลเลี้ยงในบ้าน
ไว้มันพูดง่ายเนาะ
อืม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  อืมอืม
ตลกโซ่เมื่อกี้แบบมันคุบกบพี่ไอ้
บนนี้
ลบเดี๋ยวนี้เลยเนจะโกรธ
เปล่า
อะไร
ลบก่อนที่โซ่มันจะหาเจอ
พี่ไม่รู้
มันหาเจอแล้วเหอะ
คุยกันอยู่จริง
คุยกันอยู่เกี่ยวไหมโซ่มันดูรูป
พี่ไอ้ลบ ไม่ใช่มันจะหาจนได้
เราดูรูปเนี่ยดูดิ
ไม่พี่ไอ้ลบ
อ่ะเดี๋ยวลบให้เดี๋ยวลบให้
ไม่โซ่ไม่ต้องลบให้พี่ไอ้ลบ
ทำไม
เมื่อกี้เห็นไปแล้ว
ไม่
พี่อยากเก็บไว้อะเน
คือ
ท
พี่ไอ้อะไรที่มันทุเรศพี่ไอ้จะเก็บไว้ทำไม
เออพี่ไอ้อย่าไปแกล้งเน็ตเลย
งั้นลบไอ้ที่ทุเรศเอามา
พี่อยากเก็บไว้ดูเองอะ
ไหน
ลบเถอะของสั่งเนี้ย
ไอ้ที่ทุเรศในเครื่องอ่ะ
อะไร
มีอะไรบ้างมาดูดิ
ใครของใคร
รอบละ
ไม่มี
อะไร
อย่าทิ้งโซ่มันดูนะ
อืม
มาขอดูคลิป
เดี๋ยวโดนด่า
ดูคลิปเป็น รอแล้ว
ถ้าพี่ไอซ์ให้โซ่เจอนะเนี่ยจะโกรธพี่ไอซ์จนเนี่ยจะไม่คุยกับพี่ไอซ์จริงๆเนี่ยไม่ได้พูดเล่นเนี่ยพูดแค่นี้แหละ ถ้าไอโซ่มันเจอนะ
พี่อยากเก็บไว้เน
ไม่ต้องเรียกโซไอโซอ่ะ
ท
มันเจอแล้วเหอะเออ แค่ยังไม่ดู
พี่อยากเก็บไว้พี่ขอเก็บไว้แต่พี่จะไม่บอกโซ่เลยว่าอันไหน